เลี้ยงบอนสีแล้วบอนสีไม่ขึ้นนะคะ รากไม่เดินหลอดไม่ รากไม่เดินเขี้ยวไม่งอกหลอดไม่แทงนะคะเพื่อนๆง่ายนิดเดียวค่ะ มาชมเลยนะคะ ว่าครูสงจะพาเพื่อนๆทำยังไงค่ะ โดยเฉพาะคนที่เห็นบอกว่าเพื่อนๆเลี้ยงด้วยตู้อบ เราไม่มีตู้อบนะคะอู้จะทำยังไง ตู้อบไม่มีบอนก็ไม่ขึ้นนะคะ รากไม่เดินเขี้ยวไม่งอกหลอดไม่แทงนะคะ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ครูสง ใช้กระป๋องนะคะ กระป๋องครอบเอาไว้โดยไม่ต้องรดน้ำ อันนี้ทำมาได้ประมาณสามสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูกันค่ะว่า ผลการทำแบบนี้เนี่ยบอนสีเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่ กระป๋องนะคะ กระป๋องหรือฝาขวดที่ตัดแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ เราเอามาครอบต้นบอนสีที่มันแคระแกนไม่ขึ้น แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ว้าว นี่ ต้นนี้ดู อันนี้ได้สามสัปดาห์นะคะ ครูสงครอบเอาไว้แบบนี้โดยไม่ต้องรดน้ำเลย ได้สามสัปดาห์ จากใบที่แคระแกนไม่สวย จวนตายเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มาดูค่ะ แค่กระป๋องกระป๋องนี้ อันเดียว ดูค่ะ โอ้โห ครอบไว้แบบนี้เลย น้ำไม่ต้องรดเลยนะคะ นี่ โอ้โห แทงขึ้นมาเลยค่ะ นี่ต้นนี้ก็ใช้แบบเดียวกัน แต่อันนี้ถอดฝาครอบออกแล้ว ก็คือถอดกระป๋องออกแล้วนั่นเอง ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นใหม่ที่ครูสงจะทำให้ดูเลยว่าต้นนี้แคระแกนแบบไหน นี่ ต้นนี้แคระแกนแบบนี้เลยค่ะ รดน้ำไม่ขึ้นนะคะ เอ่อ อากาศร้อนแล้ง แดดจัดก็ไม่ขึ้น รดน้ำก็ไม่ขึ้นค่ะ เอามาไว้ในร่มก็ไม่ขึ้นค่ะ นี่กระถางที่สอง ต้นนี้ไม่มีใบเลยค่ะ นี่ เอ่อ แทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามี มีต้นบอนสีอยู่ที่นี่นะคะ แต่เดี๋ยวครูสงจะถอดให้ดู นี่นะคะ เขายังมีหัวอยู่ แต่เขาไม่มีใบ โอ้ นี่ค่ะ รื้อขึ้นมาดูเลยค่ะเพื่อนๆ รากไม่เดินนะคะ เขี้ยวไม่งอกหลอดไม่แทง นี่เลยค่ะ ต้นนี้เลย จำไม่ได้แล้วว่านี้เป็นสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวจะล้างให้ดูนะคะ ล้างดูว่าเขาจะมีเขี้ยวงอก ขึ้นมาบ้างหรือเปล่า โอ้ นี่ค่ะ ล้างให้สะอาดเลย ไม่ขึ้นเลยค่ะ ไม่มีเขี้ยวเลย รากก็ไม่เดิน หลอดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ นี่ไม่มีแทงขึ้นเลย รากมีแค่สามราก นี่นะคะ โอ้ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รื้อขึ้นมาดูเลยค่ะ รื้อขึ้นมาดูล้างให้สะอาด ทำดินปลูกใหม่เลยค่ะ ใช้ส่วนผสมของดินปลูกใหม่เลย ดินเก่าทิ้งไปเลยไม่ต้องเอาไม่ต้องใช้ อ่า ดินใหม่นะคะ นี่ เมื่อได้ดินใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน รื้อออกมาเลยค่ะ อ่า เราจะรื้อขึ้นมา ดูสิ เหมือนกันกับต้นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าต้นนี้มีใบ แต่ใบก็แคระเหลือเกิน <laughs> แคระแกรนเหลือเกินนะคะ ล้างเลย อ่า เหมือนกัน โอ้ละ ต้นนี้มีใบหนึ่งใบ แต่ว่ามีรากอยู่สองราก รากไม่เดิน เขี้ยวไม่งอก หลอดไม่แทงนะคะ ใบไม่เจริญงอกงาม ใบแคระใบแกรน นี่ เอ่อ เชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็คงจะประสบปัญหานี้ แต่ว่าสำหรับครูสงเนี่ยมีวิธีแก้แล้ว แล้วก็ทดลองทำมาแล้ว แล้วก็ได้ผลจริงค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้หรือทิ้งดินเก่า ทำดินใหม่ เปลี่ยนกระถาง แล้วก็ตามด้วยขวดนะคะ ขวดน้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลาสติก มาตัดแบ่งครึ่งนะคะ หรือจะเอาแก้วก็ได้ แก้วพลาสติกใสที่ไม่มี รู ไม่มีรูไม่มีอะไรเลยก็คือ เอ่อ เป็นพื้นที่ปิดสนิทสูญญากาศนั่นเองนะคะ ส่วนขวดก็จะตัดแบบนี้ แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนดินแล้ว เอาบอนสีที่แคระแกนที่ รากไม่งอกเขี้ยวไม่ รากไม่เดินเขี้ยวไม่งอกหลอดไม่แทงเนี่ย ปลูกลงไปในดินใหม่ แล้วก็นำขวดที่ตัดหรือแก้วพลาสติกนะคะ ครอบเอาไว้แบบนี้ โดยเราจะรดน้ำก่อนค่ะ รดน้ำก่อนปลูก แล้วเราก็จะครอบด้วยพลาสติกแบบนี้ จะใช้เป็นขวดหรือแก้วก็ได้ แล้วเราจะไม่รดน้ำอีกเลยนะคะ แล้วก็จะครอบไว้แบบนี้ ทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ สาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์ เราก็จะเห็นความแตกต่างค่ะ จากต้นแคระแกนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นได้จากต้นที่ครูสงให้ดูข้างต้นแล้ว อันนั้นครูสงทำมาประมาณ สาม สัปดาห์ โอ้โห ใบขึ้น นี่เลยค่ะ ใบขึ้น สีสด แทงหลอด โห นะคะ สุดยอดเลย อันนี้ สาม สัปดาห์ค่ะ อันนี้เอาให้ดูข้างต้นแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้จะให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เป็นแก้วพลาสติกค่ะ เมื่อเราครอบลงไปในกระถางแล้วก็จะไม่มีสูญญากาศเข้าไปได้ ก็จะเหมือนกับเรา ใส่ในตู้อบเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตู้อบของเรานี้ไม่ต้องซื้อนะคะ หาง่าย แล้วก็ได้ผลจริงค่ะ นี่ โอ้โห สีค่ะเพื่อนๆ สี แล้วก็แทงหลอด โอ้โห จากใบเดียวนะคะ จากครั้งแรกที่ย้ายออกมาปลูกใหม่เนี่ยมีใบเดียว แล้วก็ใบแคระแกน อันนี้มีใบที่สอง แล้วก็มีหลอดที่สาม แล้วก็ใบเนี่ยขยายใหญ่ไม่ได้แคระแกนเหมือนเดิมแล้วนะคะ อ่า อันนี้จะครอบเอาไว้ต่ออีกสัก สองสาม สัปดาห์ เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็โตขึ้น แล้วถึงจะปล่อยออกมานะคะเพื่อนๆ สุดยอดค่ะ ได้ผลจริงค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้บอนสีที่ไม่แคระแกนแล้ว สวยงาม สีสด โอ้โห งาม แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าว ต้องร้องว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ <laughs> สุดยอดค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าบอนสีของเพื่อนๆคนไหนแคระแกนแล้วก็ไม่ต้องการใช้ตู้อบ หรือไม่มีงบประมาณซื้อตู้อบก็แล้วแต่นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ได้ผลจริงๆค่ะเพื่อนๆ บอนสีไม่แคระแกน ใบอวบใบใหญ่สวยงามค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปก็สามารถไปนำปรับไปใช้กับบอนสีของตัวของเพื่อนๆเองได้เลยนะคะ สำหรับครูสงก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ